โอเคค่ะพอกาแฟเนี่ยค่ะเพื่อนๆร้านกาแฟโบราณ อยู่ใกล้บ้านครูนันนะ มีปลาด้วยนะคะปลาคาร์ฟ นะคะอาจารย์จี้นั่งอยู่ อาจารย์จี้สั่งอะไรมากินบ้าง
เอามา ขนมปัง
มีอะไรบ้าง
ขนมปัง มีขนมปังเนยนม
นะคะ
มีกาแฟ
โอเคค่ะ กินแบบประหยัดนะคะเพื่อนๆไม่ต้องกินเยอะกาแฟครูอยู่โต๊ะโต๊ะโน้นเดี๋ยวครูไปเอากัน กาแฟครูอยู่โต๊ะนี้นะคะ เดี๋ยวครูมาเอากันนะคะ ร้านกาแฟอะไรนะคะ ชื่อร้านอะไรคะ
ร้านกาแฟริมสวนค่ะ
สวยนะคะนี่ร้านกาแฟนะคะเดินค่ะเดินมาเดินมา นี่หลายมุมค่ะเห็นไหมคะ อร่อยค่ะอยู่ใกล้บ้านครูค่ะ โอเคนะคะ สั่งขนมปังด้วยค่ะนุ่นค่ะอาจารย์จี้นั่งอยู่ตรงโน้น อาจารย์จี้กินกินอะไรอ่ะบายบายกล้องหน่อย นะคะ โอเคค่ะมาตรงนี้เลยตรงนี้มามุมนี้มุมนี้ ต้นไม้สวยค่ะ จ๊ะเอ๋ <laughs> โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะปิดเลยค่ะพอดีมีช่างมาซ่อมของอ้าวเดินลงมาค่ะ เดินมาค่ะ นี่นะคะ ขนมสั่งกับคนสวยแล้วนะคะ คนสวยเอามาส่งค่ะอ้าวโอเคค่ะ
ปังเนยนมค่ะ
คนสวยเอามาส่งนะคะ นะคะ
มานี่มานี่คุณครู เดี๋ยวจะให้ถือเลยค่ะ